เพราะว่าไม่ได้ตั้งแต่คือเราจัดงานกันที่กระบี่เนาะคุณกอล์ฟเนาะแล้วก็เจอโควิดเข้าไปเออคุณฟรมินเองก็เดินทางไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เขาบอกเขาดีใจมากเลยที่คราวนี้เขาได้กลับมาประเทศไทยครั้งหนึ่งซึ่งคุณฟรมินเองเนี่ย Talk to Golf about this, you know, because you know, um, since I know that we have chosen to be เลือกเป็นสนามที่จะมีการชิงแชมป์โลกนะคะในเดือนธันวาคมนี้พูดแล้วขนลุกเลยนะคะ ที่หาดในทองวันเลยนะคะ ถ้าเขาไม่จ้างเราก็จ้างตัวเองไปให้เขาก็ได้ <laughs> If you didn't hire me, I gonna hire myself.
ยังไง ต้องยังไงต้องล็อกก็เริ่มจากครั้งแรกเนี่ยเป็นที่จังหวัดกระบี่นะครับกระบี่จัด สองถึงสาม ปีนะฮะแล้วก็ถัดมาเราก็พอพยายามมองที่จะหาสนามใหม่ๆ ให้กับนักกีฬา เพราะว่าสนามเหมือนเป็นการเพิ่มสนามมากกว่าครับคือเพิ่มให้นักกีฬานะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับใกล้เคียงกับอันดามันเลยนะครับจะเห็นได้ว่า
ถึงต้องเป็นที่นี่
ใช่ครับผมก็เลย
อ๋อ
แล้วก็พอรวมไปถึงคนไทยที่มีกำลังนะครับที่จะมาพักผ่อนด้วยในเวลาเดียวกันนะครับแล้วก็มาแข่งขันด้วยในเวลาเดียวกันนะครับจะเห็นชวนวันพรุ่งนี้นะครับสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าบางทีบางครอบครัวเนี่ยคุณพ่อมาแข่งคุณแม่มาแข่งก็จะพาเด็กๆมาด้วย
เพราะว่าปรบมือให้นาจอมเทพีราพอสุนาจอมพนี
ครับ
Municipality กราบขอบพระคุณมาก
ครับ
ๆ จริง ๆ นะคะ แล้วเราจะติดตามได้ยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆเป็นไทยใส่ซอฟต์พาวเวอร์ใส่ความสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่สวยงามแล้วก็ดึงดูดพา
World Family
ครับ
นะคะสามารถพูดคำนี้ได้นะจะเป็น Ocean Man Family Ocean World ก็ต้องบอกว่าแล้ว
ใช่ ครับ
Ocean Man ภูเก็ตนะคะที่เป็น World Final
ฬานะฮะไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาราธอนเรื่องของการว่ายน้ำนะฮะหรือแม้แต่ไตรกีฬาต่างๆมันเป็นมันเป็นการท่องเที่ยวแล้วมันเป็นมันเป็น
เดินถือป้ายนะครับแล้วก็ทักทายกันผมว่ามันเป็น unity ที่ดีนะครับว่ากีฬารวมเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลกรวมเป็นหนึ่งเดียว บางครอบครัวนะครับคืออย่างชาวยุโรปบางครอบครัวเนี่ยมาประเทศไทยเป็นอย่างมาก่อน นักว่ายน้ำที่จะมาทั่วโลกนะครับอยู่ประมาณแปดพันคนและถ้าติดตามกีฬา
ครั้งนะคะเพราะว่าบางครั้งในฐานะที่เราเราเราว่าถ้านักกีฬาสองพันคนเนี่ย
จะมีถ้าเกิดพี่ๆเห็นการแข่งขันโอลิมปิกมันเป็นโอลิมปิกของ Ocean Man จะมีหลายๆ
ติดต่อพัทยาแล้วชายหาดเรายาวไปจนถึงเอ่อเกือบถึงเอ่อบางเสร่ใช่ไหมฮะนะฮะ
อืม
ก็ได้จากโอพามาดูสถานที่พอผมเห็นปั๊บก็เอ้ยเอาเลย ที่นี่เหมาะมากใช่นะครับจ่าโอนก็ขอเสียงตบมือให้จ่าโอนนะครับ
เป็นนางเงือกแห่งทีมเรานะคะ เออ here first time ครั้งแรกเลยก็คือเกิด
เหมือนได้เหมือนได้กลับมาบ้านเก่า
ใช่ไหมคะ
<laughs> เหมือนได้กลับมาเที่ยวเหมือนได้กลับมาเยี่ยมบ้านเก่า
อันนี้คือ มาเที่ยวบ้าน